สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2566 67 เนาะค่ะ เว้าผิดตลอดค่ะ กะมื้อนี้แม่เพ็ญก็จะมีแนวทางของตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสว แม่ริ้ว มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะค่ะ มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย วันนี้วันพุธเนาะค่ะ วันพุธจะมีแนวทางลาวและฮานอยไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะ FC ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของสามอาจารย์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ด้วยเนาะค่ะ ทุกท่านทุกอาจารย์ที่ให้แนวทางมา ก็อยากให้ FC แล้วก็มี FC มาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกท่านเนาะ เพราะว่าเห็น FC มาเล่นของเพิ่น ของอาจารย์ไสว เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไสวเด้อเนาะ เล่นแนวทางของอาจารย์ไสว หรือว่าเป็นลูกศิษย์ของตาปากน้ำโพ หรือว่าของแม่ริ้ว ก็คอมเมนต์ขึ้นมาให้กำลังใจให้เพิ่นได้เห็นได้อ่าน แล้วก็ให้เพิ่นมีความสุขไปนำกันเนาะค่ะ จะได้มีหัวใจชื่นบาน ทำสูตรดีๆ เด็ดๆ ออกมาให้เฮาได้เล่น ได้มาเสี่ยงโชคกันค่ะ เมื่อใดเพิ่นใจดี เลขก็จะเข้า เมื่อใดเพิ่นใจบ่ดี เลขเพิ่นจะบ่เข้าค่ะ FC <laughs> เอาเข้ามาให้กำลังใจช่วยแม่เพ็ญด้วยเนาะค่ะ วันนี้แม่เพ็ญมาฝากคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ จัดโปรค่ะ สามกระปุก คิดกระปุก สามกระปุก 1,350 บาทค่ะ ถ้าสองกระปุกหรือว่ากระปุกเดียวก็คิดละ 500 บาทคือเก่าเนาะค่ะ FC ถ้าสามกระปุกขึ้นไป 1,350 บาท ลดไป 150 บาทเนาะค่ะ ก็มี FC หลายๆ คนสั่งมาเนาะค่ะ เพราะว่าเอาไปกินไปใช้แล้วมันดีค่ะเนาะ ยาบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียม ส่วนครีมค่ะ ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำและชุดหน้าใสไร้ริ้วรอย นี่ค่ะ 1,200 แถมลอตเตอรี่ อ้าว คุณพหัสยังใส่ชุดนอนอยู่เลย 1,200 บาท แถมลอตเตอรี่หนึ่งใบ ถ้าผู้ใดบ่มักโปรโมชั่นแถมลอตเตอรี่ก็เป็น 1,150 บาทเนาะ นี่ค่ะ ฝากด้วยค่ะ แล้วก็กันแดดค่ะ กันแดดจิตภักดีซันสกรีน ถ้าช่วงนี้ผู้ใดสั่งครีมกันแดดผสมรองพื้นเนาะ ไปใช้ช่วงอากาศฮ้อนๆ เนาะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้ตัวเดียวจบ ใช้ครีมตัวนั้นแล้วก็ใช้กันแดดไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้แป้ง นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็บ่ได้ใช้แป้งเนาะค่ะ มันจะฉ่ำวาวเลยค่ะ หน้าก็บ่โบะอีกเนาะ เอาฝาก FC ทางช่องด้วยเนาะ โฆษณาสินค้าแล้วก็จะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกวันค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปังๆ นะคะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันค่ะ แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 998 ล่างออก 54 นอยปกติบนออก 619 ล่างออก 86 นอย VIP บนออก 551 ล่างออก 42 เนาะ มาเทียบเบิ่งค่ะ ของสามอาจารย์ มีผู้ใดเข้าแน่ มีอาจารย์ใดเข้าแน่ หลุดแน่ ก็มาเบิ่งนำกันค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด ให้ FC ทางช่องพิจารณากันเบิ่งดีๆ ค่ะเนาะ เอาหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์มาเทียบใส่กันค่ะ ส่วนนอยพิเศษของตาปากน้ำโพให้มารูด 2 กับ 5 ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 5 ค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ แล้วก็นอยปกติให้มา 1 กับ 4 มาที่ 1 จับคู่บ่เข้าค่ะ แล้วก็นอย VIP 7 กับ 0 บ่มานะคะ บ่เข้า ส่วนฮานอยรวมตาให้มา 2 กับ 5 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ จับคู่บ่เข้า ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ให้ 1 กับ 0 ก็มาที่ 1 ตัวที่เพิ่นมักก็มานะคะ 1 เพิ่นมัก 1 ค่ะ เมื่อวานนี้ 1 มาสองนอยเนาะค่ะ ก็คือ 19 กับ 15 เออ แม่นอยู่เนาะ แต่ว่า 5 บ่มี บ่ได้จับใส่ค่ะเนาะ 15 ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ให้ 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 6 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ มาเบิ่งแนวทางต่อค่ะ วันที่ 27 ได้มาแล้วเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าจะได้ตัวใดแน่เนาะ ของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มาฮานอยวันนี้ วันที่ 27 มีนาคม 2567 แม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 5 กับ 8 เน้นที่ 6 ชุดเน้นมี 64 58 83 84 37 ส่วนชุดรองมี 17 52 53 แล้วก็ 54 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 ชุดเน้นมี 64 58 83 84 37 ชุดรองมี 17 52 53 แล้วก็ 54 ค่ะ ได้ฮานอยแม่ลิ้วแล้ว ไปต่อกันเนาะค่ะ FC ของอาจารย์ไสวค่ะ ได้มาแล้ว แคปหน้าจอไปพร้อมกัน แล้วก็แม่เพนก็จะอ่านให้ฟังไปพร้อมกันเนาะ อาจารย์ไสวให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 1 ค่ะ ตัวประกบก็จะมี 30796 วันนี้ตัวที่อาจารย์ไสวมักก็คือเด่น 3 รอง 0 เนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นมักเด่น 3 รอง 0 เพิ่นก็จะจับคู่ออกมาให้ได้ก็มี 30 39 32 31 33 01 02 07 09 06 ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวเน้นที่ 32 และ 33 ค่ะ FC นะคะ อาจารย์ไสวว่าเห็นบ่เลขเข้ามาหลายมื้อติดกัน ผู้ใดมากระโดดซื้อเมื่อวานนี้ก็อาจจะหลุดเนาะ แต่ว่าตัวที่เพิ่นมักก็ยังมาอยู่เมื่อวานนี้เนาะ ฝาก FC ด้วยให้เบิ่งดีๆ คันเลขเข้ามาสองสามมื้อติดกันละ มื้อที่สี่ละอาจจะหลุดเนาะ ให้เบิ่งดีๆ ค่ะ เอา แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 1 ตัวประกบก็มี 30796 วันนี้อาจารย์ไสวชอบ 3 รอง 0 เนาะ เด่นที่ 3 รอง 0 จับคู่ออกมามี 30 39 32 31 33 01 02 07 09 แล้วก็ 06 เน้นที่ 32 แล้วก็ 33 ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะ ได้ของแม่ริ้วและของอาจารย์ไสวแล้ว มาต่อของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวม ฮานอยแยกกันก่อนเนาะ ฮานอยแยกของตาวันนี้ให้มานอยพิเศษรูด 6 กับ 9 จับคู่ 69 62 99 92 นอยปกติรูด 6 กับ 9 คือกัน จับคู่ 65 68 95 98 นอย VIP รูด 8 กับ 1 จับคู่ 87 80 17 10 ค่ะ เนี่ยค่ะ แนวทางฮานอยแยกตาปากน้ำโพ ให้มานอยพิเศษรูด 6 กับ 9 จับคู่ 69 62 99 92 เนาะ แล้วก็นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ 65 68 95 98 นอย VIP รูด 8 กับ 1 จับคู่ 87 80 17 10 ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ฮานอยแยกแล้วเนาะ ไปต่อที่ฮานอยรวมกันเลย วันนี้ฮานอยรวมตาให้มา 6 กับ 9 ค่ะ เนาะ ฮานอยรวมตาให้ 6 กับ 9 วันนี้บนล่างค่ะ สามนอยเด้อค่ะ FC จับคู่ 62 65 68 69 92 95 98 แล้วก็ 99 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 62 65 68 69 92 95 98 99 ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ FC ได้แล้วจะพา FC ไปต่อที่ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ว่าจะมาตัวใดกันแน่ เอฟซีทางช่องเบิ่งจดใจจดใจจ่อนำกันเนาะ ส่วนของสุดใจพารวย เดี๋ยวแม่เพนไปตาม พาเอฟซีไปตามถึงบ้านเลยเนาะค่ะ แชทไปถามแล้วว่าอยู่บ้านบ่ ก็ยังบ่เห็นตอบเนาะ เดี๋ยวไปตามบุกถึงบ้านเลยค่ะ เอาเจ้าแรกค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ นั่นลืมเขียนวันที่อีกแล้ว นี่แหละค่ะ เอฟซี แม่เพนนะ นี่เนาะ เจ้าแรกฮานอย ลาวพัฒนาอาจารย์ไสว วันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 3 กับ 0 ตัวประกบก็มี 6 7 9 นะคะ อาจารย์ไสวบอกว่าเอาห้าตัวทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวประกบมาจับคู่กันให้หมดค่ะ เพิ่นว่าเนาะ แม่เพนก็เลยจับคู่ออกมาให้ 30 36 37 39 06 07 09 แล้วก็ 67 69 79 แม่เพนวงกลมที่ 30 06 และ 09 เด้อค่ะ เอฟซี แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 3 กับ 0 ตัวประกบก็จะมี 6 7 9 เนาะ เอาเป็นชุดวินเลยเนาะ ห้าตัวนี้เนาะ มาประกบคู่เข้ากันได้ทั้งหมด จักคู่ เอฟซี 2 4 6 8 10 10 คู่เนาะ ทั้งหมดมี 10 คู่ 30 36 37 39 06 07 09 67 69 แล้วก็ 79 เน้นที่ 30 06 09 เด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ไสวได้ไปแล้ว ไปต่อค่ะ ของตาปากน้ำโพ นี่ค่ะ ตาปากน้ำโพ ลาวพัฒนาวันนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 จับคู่สามตัวมี 014 สองตัวบนล่างมี 01 04 14 68 61 98 91 ค่ะ เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 ค่ะ จับคู่สามตัวมี 014 สองตัวบนล่างมี 01 04 14 68 61 98 91 ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วก็จะพาไปต่อเนาะ ยังมีสองสำนักค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อกันที่เลขเขาฝากมาเนาะ เลขเขาฝากมา ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 เพิ่นให้มาสี่คู่คือเก่าค่ะ 24 25 34 35 ค่ะ FC เนาะ เลขเขาฝากมา ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 จับคู่ให้ 24 25 34 35 ค่ะ สี่คู่ค่ะ นี่ค่ะ ให้มาสองงวดแล้ว แต่ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองงวดเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าหลุดเนาะค่ะ บ่เข้าสองงวด แต่ว่าวิ่งรูดยังเข้าอยู่คือเก่าค่ะเนาะ มาต่อของแม่ลิ้วค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาแม่ลิ้วให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ 5 กับ 2 ตัวประกบก็มี 0 2 3 5 6 9 ชุดเน้นมี 05 06 52 53 56 ชุดรองมี 15 16 แล้วก็ 69 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 2 ตัวประกบคู่ก็มี 0 2 3 5 6 9 ชุดเน้น 05 06 52 53 56 และชุดรองมี 15 16 19 ขอโทษ 69 นะคะ ให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของแม่ลิ้ว แล้วก็เลขเขาฝากมาค่ะ FC นี่ค่ะ เลขเขาฝากมาเนาะ ของตาปากน้ำโพ คนซอยในบ้านของตานั่นแหละเนาะ เพิ่นว่าตาก็เลยเอามาลงให้ค่ะ เพิ่นอยากลงทางช่อง เพิ่นฝากตามาเนาะ ก็เลยใส่ชื่อว่าเลขเขาฝากมาค่ะ เอา สุดท้ายท้ายสุดแล้วได้แล้วค่ะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาแม่นๆ วันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงเด้อนะคะ ขอให้ FC ทั้งช่องน้องคำแพง Channel เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเข้ามาอุดหนุนครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตาได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะ ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอได้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ